You have my permission to die.
Father, guide my steps.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WolfWoof Channel พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Kingdom Rush Alliance กันอีกแล้วนะครับ หลังจากผ่านไปไม่นานนะครับ ในที่สุด DLC พิเศษของเกม Kingdom Rush ภาค Alliance ก็เปิดตัวให้เล่นกันอีกแล้วนะครับ โดยในวันนี้ดูเหมือนจะเป็นด่านของพวกศัตรูที่ผมค่อนข้างจะขยะแขยงที่สุด ในบรรดาศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ นั่นก็คือศัตรูประเภทแมงมุมนั่นเองครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับ เราก็น่าจะต้องเข้าสู่ด่านของพวกแมงมุมนะครับ ที่น่าจะเป็นแมงมุมที่เราเคยเจอมาก่อนหน้านี้แหละครับ งั้นเดี๋ยวไม่ให้เสียเวลานะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า วันนี้เราเจอกับอะไรมั่งนะครับ วันนี้เราอยู่กับด่านที่ 28 นะครับ ด่านที่มีชื่อว่า Defiled Temple นะครับ หรือว่าวิหารที่แปดเปื้อน แล้วก็รายละเอียดข้อมูลด่านก็มีตามนี้นะครับ เมื่อตามร่องรอยที่หลงเหลืออยู่ของหน่วยลาดตระเวนของเรา เราได้พบเส้นทางที่ถูกปิดเอาไว้นำเราไปสู่ร่องรอยที่เหลืออยู่ของพวกลัทธิอันน่ารังเกียจ ดูเหมือนว่าพวกนั้นจะค้นพบเทพธิดาองค์ใหม่ให้สักการะแล้ว ความชั่วร้าย การชักใย ความน่ารังเกียจของพวกลัทธิแมงมุมนั้นเหรอ มันจะไม่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจากการรวมของทั้งสองสิ่งนี้แน่ โอเค ตามคาดพวกแมงมุมครับ แปลว่าคราวนี้เราจะต้องเจอกับพวกลัทธิรวมถึงพวกแมงมุมพร้อมๆกันเลย อะไรจะแย่ไปกว่ากันละเนี่ยคราวนี้ งั้นเดี๋ยวก่อนอื่นเลย ไปเตรียมตัวก่อน ถ้างั้นก็ เริ่มจากฮีโร่ก่อน แต่ฮีโร่ที่ยังไม่ปลดล็อกคือตัวนี้ครับ สไปเดอร์ นี่เหมือนจะเป็นพวกสมาชิกคนสุดท้ายของเผ่าทไวไลท์ เอลฟ์เผ่าทไวไลท์ ซึ่งได้รับคำสั่งมาให้ทำลาย ราชินีแมงมุม คำสั่งมาให้ทำลายพวกลัทธิราชินีแมงมุม เป็นมือสังหารที่น่ากลัวที่สุด ที่ใช้การ บังคับพวกแมงมุมได้ โอเค แต่ว่า ยังไม่ปลดล็อกก่อน น่าจะปลดล็อกในด่านหน้า เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ ก็ต้องเลือกฮีโร่ก่อนนะ เป็นครั้งนี้ เราเลือกเป็นสายกายภาพแล้วกัน รู้สึกว่า แมงมุมจะมีการต้านทานเวทที่สูงมาก แต่ว่า ต้านทานกายภาพต่ำ
I am unrivaled.
แล้วก็อีกอันหนึ่ง เจอกับพวกลัทธิต้องเอาคริมสันไป โอเค แล้วก็หอคอย ทีนี้หอคอยเราเลือกใหม่ เอาละเท่าที่ดูแล้วผมค่อนข้างติดใจ Cannoneer Squad มากๆ อันนี้ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากด้วย เอาธนูไป อะไรดีวะเนี่ย Necromancer เหรอ งั้นเปลี่ยนจาก Necromancer เป็นอันนี้ดีกว่าไหมเนี่ย เอานี้ไป
So shall it be.
ก็อะไรอีกดี เดี๋ยวดูซิ เน้นที่การสร้างความเสียหายหลายๆกลุ่มดีกว่า เอานี้ไป
Keep it up and running!
ไม่ดีกว่า ไม่เอาอันนี้ไปดีกว่า เอาอย่างอื่นไป ยังขาดอะไรอีก ป้อมเวทยังขาดอยู่อันนึง ถึงพวกแมงมุมจะต้านเวทได้ แต่ก็น่าจะเอาอย่างอื่นไปด้วยดีกว่า น่าจะเอาเวทไปด้วย เอาละ งั้น ชิมลางก่อน เอานี้ก่อนแล้วกัน
Fantastical spell!
เอาทัพนี้ไปก่อน ส่วนอัปเกรด ตอนนี้ เราอัพเป็น Shadow Archer เหมือนเดิม เอามาใช้ก่อน ถ้างั้นก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ดูซิว่าคราวนี้ พวกลัทธิจะมีอะไรเข้ามาเล่นงานเราอีก พร้อมกับพวกแมงมุมด้วย งั้นไปกันเลย โอเค ที่ไหนสักแห่งในภูเขา เฮ้ กอบลิน ไปทำงานกันได้แล้ว เจ้าต้องไปส่งข่าว เราต้องส่งหน่วยลาดตระเวนไปมากกว่านี้ เรายังเบาใจไม่ได้ ถ้ายังมีพวกลัทธิเข้ามาตีโอบพวกเราแบบนี้ เราควรส่งพูดไปช่วยพวกเขา ท่านจอมมาร มีข่าวด่วนขอรับ
แหม เราเจอหน่วยลาดตระเวนของเราแล้ว แต่ไม่ใช่ในสภาพที่ดีเท่าไหร่
โอ้โห โดนพันเละเลย ไหวไหมเนี่ยพวกเรา ถามจริง อ่ะ งั้นเดี๋ยวลุยเลยดีกว่า เอาละ นี่คืออะไร Blinded Cultist โอเค เรามีตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยว พวกมันจะมาจากหลายๆด้าน เพราะฉะนั้น เอานี่ไป
Bang, bang! Shoot him down! Let's start blasting!
สกัดพวกมันไว้ ตรงนี้
Iron and lead!
อีกหนึ่ง
Bang, bang!
สกัดพวกมันไว้
Shoot him down!
แล้วก็ ตรงนี้ เอาเป็น เก็บไว้เอาปืนไฟ
Let's bring the heat!
ปืนไฟดัก2ที่
Fan the flames!
ใช้เวทตรงนี้
A fantastical spell!
ก็พูดตรงนี้
So shall it be.
โอเคเงินหมดพอดี งั้น ตรงนี้เลย
No one can stop us.
Hardly a match.
โอเคตรงนี้ใช่ไหม มันก็ ลุยเลย มีพวกแมงมุมเข้ามาจริงๆด้วยแมงมุมคริสตัล พวกนี้มีเกราะกันเวท แต่แพ้ทางกายภาพ มา น่าจะพอดักพวกมันได้อยู่ เราต้องการทไวไลท์ลองโบตรงนี้นิดนึง กลายเป็นแมงมุมเผาหน่อยเหอะ อุ้ยอะไรวะ
No use running.
No mercy!
ไป ลุยกันต่อเว้ย
You have my permission to die.
They will know our name. Swift and deadly.
นี่ลุย กายภาพที่แท้ทรูเลย โอเคตรงนี้
Trust the winds.
เราต้องอัพตรงนี้ก่อน ให้แรงเข้าไว้ เดี๋ยวตรงนี้ค่อยอัพทำอีกทีก็ได้ มา อะไรวะ Ballooning Spider อันนี้เป็นตัวลอบเร้นที่ว่องไวมากของพวกแมงมุม โดยที่มันมีความสามารถในการกางร่มเพื่อหลบหลีกการโจมตีได้ จุดเด่นมีอยู่2ข้อ ข้อแรกคือมันสามารถบินได้เมื่อเริ่มต้นเลย แล้วก็ข้อ2คือ มีเกราะระดับกลาง เกราะอะไรวะ โอ้ ตัวเกราะหนานี่หว่า ตรงนี้เลย
The path is clear.
เจอนี่หน่อย นี่มา
Shadows.
บินหนีได้เลยมึง เอามัน เอามันเลย เออ
Let's start blasting!
มีปืนต่อสู้อากาศยานเว้ย
No mercy!
ยิงมัน เข้าไปอีก ตาย ไปเลย ไปจะรอดก็ลองดูเลย เฮ้ย มันมาแล้ว
Iron and lead!
มานี่ มันบินมาอีกแล้ว ต้องเพิ่ม damage ให้กับป้อมไฟละ มีเกราะค่อนข้างหนาทีเดียว
From the shadows.
พร้อม เอาลุย
We did start the fire!
ต้องมีตัวลดเกราะตรงนี้หน่อย อุ้ย อะไรอีกเนี่ย แกลวอร์เดนล่ะ เป็นแมงมุมกลายพันธุ์ที่สามารถผลิตพวกแกลบรูทได้ ให้พวกมันแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็มีความฉลาดมากขึ้น จุดเด่นคือมีเกราะหนา ข้อ2คือ การโจมตีเป็นแบบดูดเลือด โอ้ย ตัวอันตรายมาอีกแล้ว
No mercy!
มัน
Swift and deadly!
มาเลย เพิ่มระยะการยิงหน่อย
Bang, shoot him down!
ละมีเกราะด้วย เอากินนี่ซะ โลไว้ก่อน
From the shadows.
ยิงมัน มีเกราะหนาใช่ไหม ดูดเลือดได้ก็แล้วไง
No mercy!
ไปเลย ศัตรูแบบใหม่ๆเข้ามาเพียบ เอานี่ไป เอามัน เรียบร้อย มา
So shall it be.
นี้อัปเกรดหน่อยๆ มา
Trust the winds.
เพิ่มการลดเกราะเข้าไปหน่อยนึง อาจจะช่วยได้ นี่ กัดตรงนี้ไว้
Swift and deadly.
หยุดพวกมันไว้ มันโดนเผาไปเลย เอาอะไรอีกวะ มา ไปมาก่อน
I am unrivaled. Bring it on.
ลุย มานี่อีก
Let's start blasting!
ให้เป็นหน่วยซุ่มยิงมั่งดีกว่า มานี่
Iron and lead!
ยิงเข้าไปอีก เกรดตรงนี้ด้วย
No mercy.
เดี๋ยว เพิ่มเข้าไป เพิ่มความร้อนหน่อย มาเลย มา พวกมันได้ตาย นี่อะไรวะเนี่ย สไปเดอร์แมนเหรอ มา นี่อะไรวะ Spider Sister นี่เป็นพวกเหล่าสาวกของพวกบูชาราชินีแมงมุม พวกมันครอบครองพลังเวทมนต์ที่สามารถเชิญเผ่าของพวกมันได้ จุดเด่นมีอยู่2ข้อ ข้อแรกคือมันมีเกราะต้านเวท ข้อ2คือมันสามารถ อัญเชิญพวกแมงมุมผลึกมาได้ ง่ายๆคือ พวกมันต้านเวท แต่แพ้ทางการโจมตีทางกายภาพ นี่ พวกวงในเลย เชิญพวกมัน ไม่ตาย โอเค อ่ะ ยิงไปเลย ไปนี่ ไปซับพวกมันเลย โอเค ตรงนี้ต่อ อีกรอบหนึ่งไหม วันนี้ไป ลุยเลย ข้างบนก็ตีไปนะ ไม่น่าตายง่ายๆหรอกข้างบน อ้าว งับไปแล้ว ไป มาข้างล่างต่อ ไป เวฟที่8แล้ว ครึ่งทางแล้วมั้ง ไปกิน
That all you've got?
ตัดไว้พวกเรา ให้มันผ่านไปได้
Bang, bang! Shoot him down!
โอเค ไปเพิ่มจำนวนคนอีกนิดนึง ครับโอเค
Need a hand, girl.
เพิ่มจำนวนคนเพิ่มขึ้น เอามาเลย
I am unrivaled.
ลุยมาเลย อันนี้ ไป ยิงพวกมัน มาได้ก็บุกมาเลย เดี๋ยวได้รู้กัน มันเอาจริงเว้ยพวกนี้ โอ้ แต่ไอ้พวกนี้ทะลึ่งละ เฮ้ยมาแล้วมาอีกละ มา
Need a hand?
ไหนวะ Beast of the Web ได้รับการสถาปนาใหม่โดยพระเจ้าองค์ใหม่ของพวกมัน เป็นนักบวชที่จะเดินเข้าไปในสนามรบแล้วก็ครอบครองพลังด้านมืด จุดเด่นมี2ข้อ ข้อแรกคือ มีเกราะต้านเวทระดับสูง ข้อ2คือ มันจะกลายเป็นแกลวอร์เดนทันทีเมื่อใกล้ตาย ง่ายๆคือถ้ามันใกล้ตายมันจะกลายเป็นแมงมุมยักษ์ รอซะตอนนี้คือฮีโร่เราแทบไม่เหลือ อ่ะ มานี่
Aim for the kill.
ไปเลย ยิง เล็งเป้า ยิง หนีไป เอามัน เอาให้ตาย แรงไปเลย เอาแรงๆไปเลย นั่นแหละ โอเค ตรงนี้ เพิ่มอะไรสักอย่างหน่อยดีกว่า เอากินลูกไฟซะ ร้อย
I am unrivaled.
กินนี่ซะ ตะลุมบอลเลยพวกเรา มา
Let's start blasting! Need a hand, girls.
เพิ่มจำนวนคนแล้วยิงไปอีก
Light 'em up!
เจอปืนยิงลูกระเบิด ก็อันนี้ แผ่นดินถล่มหน่อย
Barbecue time!
อันนี้แหละ เผาทั้งกลุ่ม เรียกว่าใช้ปืนพ่นไฟเหมาะมากเลยกับไอ้พวกนี้ เขย่าปัตตภีหน่อย เวฟ10ละ อะไรวะ มานี่ โอเคเข้ามาเลย เดี๋ยวสักหน่อยน่าจะช่วยให้เพิ่มระยะได้ เข้าไป
No use running. That all you've got?
โอเคดูเหมือนเราจะแพ้ทางพวกระยะไกลด้วย นี่ซะ เอาให้พื้นถล่มไปเลย มา ไป
I am unrivaled.
ยิงไปพวกเรา
End of the line.
เพิ่มจำนวนคน
End of the line.
มาอีก เว็บ11ละ
That all you've got?
มีแต่พวกบินได้แบบนี้เราต้องการพวก โจมตีระยะไกลมากกว่าระยะประชิดแล้วล่ะ พวกฮีโร่นะ
Swift and deadly.
อันนี้ไป เจอปืนพ่นไฟเผาหน่อย
It's barbecue time!
เจอระเบิดพุ่งเข้า ใส่
I am unrivaled.
ร้อยหายทั้งแถบเลย เพิ่มจำนวนปืน
Girls.
เพิ่มคน
Girls. Girls.
เรียบร้อยแล้ว ปุ้งยิงปุ้งปุ้ง เอาเข้ามา
You have my permission to die.
มานี่
I am unrivaled.
The path is clear, so shall it trust the wind.
ร้อย มาอีกแล้ว เดี๋ยวลดเกราะหน่อยนั่นแหละ ลดเกราะเข้าไป ยิงเลย ยิง ร้อยยิง เอา มันมีอีก เผาเข้าไป อย่าได้หยุด เวฟ13แล้วเวฟที่13เหลืออีก2เวฟ
That all you've got?
ก่อน ก็นี่เพิ่มพลังงานเผาหน่อย เข้ามา กินนี่ซะ
I am unrivaled.
Light 'em up! Light 'em up!
เผาเลยละ ค่อยๆเผาไปอีก ตุนไฟเหรอเดี๋ยวค่อยก่อนเก็บอันนี้ให้หมด แล้วค่อยว่ากัน เริ่มมากันเยอะขึ้น เผา เผาหน่อย เดี๋ยวไฟเผาให้ มาแล้วไงเจอเจาะเว้ย ร้อยลุย
Bring it on.
ไปก่อน ตายอีกรอบหนึ่ง อันนี้
Hardly a match.
เละ อันนี้เพิ่มเข้าไป เขย่าโลกหน่อย เรียบร้อย เอาลูกไฟไปกิน มาเลย wave สุดท้ายละ ถ้ารู้เข้าๆก็รับมือไม่ยากไอ้พวกเนี้ย โอ้ม โอ้ มันกลายร่าง เอากระสุนไฟไปกิน ไปกระสุนไฟหน่อย ฟ้าถล่มปฐพีสะเทือนเอาสิ มีป้อมไฟ2ป้อมสบายเลย เผาพวกมัน เผา แรงเลยแหละ ยิงลูกไฟหน่อย โอ้เรียบร้อย เกราะหนาก็แล้วไงโดนเผาเรียบหมดอะ นี่ซะ รอมันไว้แล้วเป่ามันเลย ระเบิดถล่ม เรียบร้อย กระจายเกลื่อน ยังไม่หมดอีกเหรอ
Astounding! A fantastical spell!
ไปเลยพวกเราตายตาย หมดหรือยัง โอเคหมดแล้วชนะใสๆ ปลดล็อกหอคอยใหม่กับ ฮีโร่ตัวใหม่สไปเดอร์ โอเคครับ ฮีโร่ใหม่มาแล้วสไปเดอร์ แล้วก็ เดอร์สโคลอซัสเป็นดูเหมือนจะเป็น ป้อมเวทนะ ดูดียังไงเดี๋ยวค่อยมาลองใน part หน้าแล้วกัน ทางนั้นก็สำหรับใน part นี้นะครับผมนาย Red Wolf กับรายการ WolfWoof Channel ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับเกม Kingdom Rush Alliance ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ